เศษ
พ่อ
ครับ
แต่ส่งพ่อที่พ่อมองไม่เห็น
อ๋อพ่อมองไม่เห็นนะทำไมมองไม่เห็นนะ
พ่อเป็นใหญ่ พ่อมองไม่เห็นไงมันมืดน่ะ
อ๋อมันมืดเหรอทำไมทำไมทำไมมันถึงมืดอ่ะ
ก็จน พ่อทิพย์ไปนอนแล้วไง
อ๋อพระอาทิตย์ไปนอนแล้วแล้วพระจันทร์อ่ะ
พระจันทร์ได้อยู่ตรงเราไง มันมาหาเราไง
อ๋อ อ๋อ
มันรักเราไง
ฮะพระจันทร์มันรักเรา
ใช่
อ๋อ
มันรักเรา
อ๋อพระจันทร์นะนะ
เราไม่วุ่นวายไง
เราไม่วุ่นวาย
แต่วุ่นวายกับแม่
อ๋อตันวุ่นวายกับแม่
วุ่นวายกับแม่
อ่ะตันวุ่นวายไหม
วุ่นวายชีกับดันวุ่นวายกับแม่
อ๋อ อ๋อเหรอ
วุ่นวายกับแม่ไง
อ๋อแล้วพระจันทร์น่ะ พระจันทร์ไปไหน
พระจันทร์นอน
อ๋อพระอาทิตย์อ่ะ
พระอาทิตย์มาหาเรามันรักเรา
อ้าวเมื่อกี้บอกพระจันทร์รักเราตกลงใครรักเรากันแน่
พระจันทร์มันรักเราด้วย
อ๋อพระจันทร์รักเราด้วยพระอาทิตย์อ่ะ
พระอาทิตย์มันรักเราด้วย
อ๋อโอเค
มันรัก มันรักสองอันเลย
อ๋อรักสองอันเลย
พระ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พระอาทิตย์